อามเสื้อเรียบใครใช้วะตัวมึงอ่ะ
เอ๊บักกี้ดิ
ไอ้อามเสื้อเรียบอ่ะ
ออกไอ้ได้ไป
เฮ้ยมึงพ่นในตัวที่มันปลาไหลหน่อยดินะ
ไอ้ได้ไปเล่นอะไรแล้วนี่เอาที่ไหนดิ
ไหนอ่ะ
โตไปเล่นอะไรแล้ว
เองเลยเฮียตายเพราะปลาไหลทุเรศเลย
ปิดคาฟ้า ปิดคาฟ้า
เดี๋ยว
ไอ้นี่แต่เชนสองเหรอเนี่ย
เห็นอุลตร้าแมนต่อยเลย
ไอ้ตอง
ตัวจริงก็ยังอยู่
จากกาฟ้าเลยครับ น่าจะ
ใครมีแว่นกระดาษบ้างวะกูยืมบ้างดิ
บีวิ่งกลับแล้วพี่น้อง
เอาแว่นกระดาษมายืมบ้างดิ
เอาคืนไปเลยคนนะ เราคาฟ้านะ
แล้วพี่ไม่ใช้เหรอ
เดี๋ยวเราใส่
หยุดเลยจากเปิ้ล
แบนตัน
เยโดพี่เก็บกูคนเดียวครับ ทำไปได้
เซฟเลยพี่
ตอนท้ายวอลไม่ได้อย่างนี้นะพี่
จี
จีพีกับบาวาลีตีกัน
ปวดหมดแหละ แต่เน้นไปที่เปาลี ตามข้างในเลยข้างในเลย ในเลย
ไม่ได้มาช่วยเปากูมาล้างเปา
ไปในเลยครับไปในเลย
เอ๊ะชุดหนึ่งเอาใหม่ ไปครับ thank you
เอาไปที่ไหนวะ
มาแล้วเหรอ
ข้างบนมีเปล่า บ้านมา
ข้างบน GP
เฮ้ยปาวลียังเข้ามาอยู่นะ เฮ้ย ไอ้มันกลัวใครชกอะ ตายเลย โอ้โห
ไหนครับ
แล้วจะทำได้ไงวะ
อาทิตย์ตรงคาฟ้าหน่อยครับ
โอ้โหเซ็งเลยกูไอ้เหี้ยอุตส่าห์บัฟก็ไปแต่สูบ
อากีไปไหน
เอ๊ะคนนึง เซ็งเลยกู
ว้า
จ้างข้างในเลยครับ
ไปเข้าในเลย
ไม่ต้องตีไม่ต้องตี
ไปเมื่อกี้ฝีมือใครอ่ะใครชกชาโดอ่ะ
หายไปไหนวะ
หัวเขียวๆใคร
ไปไหน
เลยครับใครชมเมื่อกี้เนี่ย
แต่เราเห็นนะ
เก็บมัน
หัวเขียว
เขียวเนี่ยเรา
เจอ
กูโดนพายุไอ้เหี้ย
โอ้
ใครมันตีแล้วดังตุ๊บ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 
แตกแล้ว เซฟปะ
เต็งจริงเลยเปาลี
ไอ้พ้นก็ใส่ กล้วยเล็ดตายจะหมดแล้ว
ตูมเพื่อ
ไอ้ไอ้เฮียดีกูเซฟตี้ไอ้สัตว์เกือบโดนไอ้เบนซ์ระเบิดตาย อ้าว โดนแอดหมุนตายซะงั้น เข้าเลยครับเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย เราตายหมดเหรอ เอชุดหนึ่ง
นุ่มเปิดมากี่ที
พวกเดียวแล้ว
มึงเดวไว้นุกเหรอ ไอ้เฮียมึงเล่นหล่อเยี่ยนมึงเดวไว้นุกเนี่ยนะ
ตัดใจพี่ อากาอยู่นะระวังโดน
ระวังโดน บอกเลยเยอะ
GP ริปอน GP ริปอน
กูไม่ฟังอะไอ้
ริปอนน่ะริปอน GP อมอยู่มั้งไอ้อาม
ช่างมันก่อน
ช่างมันไม่กี่หรอวะ วันอาทิตย์ไม่ต้องเอ้ยวันอาทิตย์ไม่ต้องวอนด้วยช่างมัน
เย็นโด
แล้วไอ้เหี้ยอดแดกไป
อ้าวมึงอยู่หลัง
ขอนัดเดท
สายบน
ใครเอานัดเดทกูไปวะ
อ้าวแล้วมึงยังตีไม่แตกเลย
อันนี้ไง
เพิ่งตีดิอมไว้ก่อนไหม
อมก่อนแป๊บนึง
เพิ่งหยุด ใครตีใหญ่เลย
พี่คิมหยุดทีครับ